สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับสกายสปอร์ตยืนยันสโมสรในลีกซาอุดีอาระเบียจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ลายเซ็นของโมซาลาห์กลับมามีประเด็นกันอีกครั้งสำหรับข่าวการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลหลังจากที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวเดือนมกราคมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้โดยตามรายงานล่าสุดที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทีมในลีกซาอุดีอาระเบียนั้นจะทำการยื่นข้อเสนอวัดดวงแบบเผื่อฟอลุกอีกครั้งสำหรับดินการย้ายทีมของโมซาลาห์ แน่นอนว่าทางทีมในลีกซาอุดีอาระเบียนั้นรู้ดีอยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลคงไม่มีทางที่จะปล่อยตัวโมซาลาห์ออกจากทีมในตอนนี้อย่างแน่นอนเพราะทีมกำลังมีลุ้นแชมป์ แต่พวกเขาก็หวังลึกๆว่าข้อเสนอของพวกเขาที่กำลังเตรียมจะยื่นเข้าไปนั้นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลและโมซาลาห์เปลี่ยนใจได้โดยตามรายงานล่าสุดจากสกายสปอร์ตสื่อชื่อดังและมีความน่าเชื่อถือบนเกาะอังกฤษได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้มีความชัดเจนแล้วว่าโมซาลาห์นั้นไม่น่าจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้เพราะลิเวอร์พูลกำลังเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในเวลานี้และนักเตะอย่างโมซาลาห์นั้นก็ถือได้ว่ามีความสำคัญที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลในเวลานี้เพราะเป็นตัวผลิตสกอร์ที่ขาดไม่ได้ แน่นอนว่าก็มีความชัดเจนเช่นเดียวกันว่าทีมจากลีกซาอุดีอาระเบียนั้นจะไม่หยุดไล่ล่าตัวโมซาลาห์เข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนจนกว่าพวกเขาจะได้ลายเซ็นของกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้ไปร่วมลีก ดังนั้นช่วงตลาดหน้าหนาวนี้น่าจะมีข้อเสนอจำนวนมหาศาล จากทีมในลีกซาอุดีอาระเบียยื่นเข้ามาที่สโมสรลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนหรือไม่ถ้าหากการย้ายทีมช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ไม่ประสบผลสำเร็จแล้ว หลักก็พวกเขาก็จะกลับมาตามตื้อโมซาลาห์อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่สัญญาของโมซาลาห์นั้นเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับลิเวอร์พูลโดยทางสกายสปอร์ตเชื่อว่าถ้าหากมีข้อเสนอจากทีมในลีกซาอุดีอาระเบียยื่นเข้ามาหาพวกเขาในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ลิเวอร์พูล ก็จะต้องต่อบอปฏิเสธดินการย้ายทีมของโมซาลาห์ในครั้งนี้ไปอย่างแน่นอนนพวกเขากำลังเป็นทีมจ่าฝูงมีลุ้นในฟุตบอลถ้วยครบทุกรายการลิเวอร์พูลยังค้างงอเป็นทีมที่อยู่ในเส้นทางการลุ้นสี่แชร์มอเหมือนกับเมื่อสองฤดูกาลก่อนดังนั้นลิเวอร์พูลจะไม่มีทางลดทอนประสิทธิภาพของตัวเองด้วยการขายผู้เล่นที่ดีที่สุดออกจากทีมไปอย่างแน่นอนต่อให้มีข้อเสนอจำนวนสองร้อยล้านปอนด์ยื่นเข้ามาให้พิจารณาก็ตามที่ทางด้านของ เจมี่คาราเกอร์ผู้เชี่ยวชาญทางช่องสกายสปอร์ตและเป็นอดีตกองหลังลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นว่ามีโอกาสสูงพอสมควรเลยทีเดียวที่ลิเวอร์พูลจะยอมขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ให้กับอัลอิติฮัดทีมดังในลีกซาอุดีอาระเบียในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้นั่นเพราะว่าฤดูกาลสิ้นสุดลงแล้วและโมซาลาห์ก็หมดหน้าที่ช่วยเหลือทีมแล้วและที่สำคัญก็คือโมซาลาห์จะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายซึ่งจะเป็นการบังคับให้ลิเวอร์พูลต้องขายกองหน้ารายนี้ออกจากทีมไปในทันทีถ้าไม่อยากเสียไปแบบฟรีๆเมื่อเข้าสู่ช่วงปีใหม่ปีถัดไป ประดังนั้นในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าลิเวอร์พูลจะมีเพียงแค่สองทางเลือกเท่านั้น ก็คือจัดการต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโมซาลาห์หรือไม่ก็ขายเขาออกจากทีมไปเพื่อคว้าเงินก้อนโต สโมสรในพรีเมียร์ลีกล้อมวงไล่ล่าตัวโรแบร์โต เฟอร์มิโน หลังมีข่าว เตรียมลาอันอาลีในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ถือเป็นประเด็นด่วน และเป็นข่าวใหญ่ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เมื่อมีรายงานว่าในตอนนี้มีหลายสโมสร ในพรีเมียร์ลีกต่างกำลังตกเป็นข่าวว่า เตรียมที่จะดึงตัวโรแบร์โต เฟอร์มิโนอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลให้กลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหลังจากที่ตัวของกองหน้าบราซิลรายนี้ เพิ่งจะหมดสัญญาและย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปค้าแข้งกับอันอาลีทีมดังในลีกซาอุดีอาระเบียได้เพียงอแค่ หก เดือนเท่านั้นแต่ก็ดูเหมือนว่าเส้นทาง การค้าแข้งในลีกซาอุของเฟอร์มิโนนั้น ไม่ได้สวยงามตามที่ตัวของนักเตะรายนี้คาดคิดเอาไว้ตั้งแต่ในตอนแรก ดังนั้นการแยกทางกับอันอาลีอย่างรวดเร็ว เพื่อกลับมาค้าแข้งในยุโรปอีกครั้งนั้น คือสิ่งที่เฟอร์มิโนนั้นกำลังเตรียมที่จะทำในเวลานี้ โดยตามรายงานจาก ทอล์ก เอส พี โอ ที่สื่อชื่อดังในประเทศอังกฤษ ได้ออกมาให้ข่าวว่าโรเบโต เฟอร์มิโนนั้นได้บอกกับเพื่อนของเขาว่าตัวของเรานั้นรู้สึกผิดหวังกับการค้าแข้งกับสโมสร เอ แอล ลีทีมในลีกซาอุดีอาระเบียเป็นอย่างมาก หลังจากที่ตอนนี้ตัวของเขานั้นถูกจับเป็นตัวสำรอง และถูกริบปลอกแขนกัปตันทีม เพราะโชว์ฟอร์มการเล่นไม่ออก โดยยิงไปได้เพียงแค่สามประตูเท่านั้นตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งในลีกแห่งนี้ โดยทางอันอาลีนั้นต้องการที่จะปล่อยโรแบร์โต เฟอร์มิโนให้ย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ และเป็นการปล่อยยืมตัวเฉพาะทีมในลีกซาอุดีอาระเบียด้วยกันโดยมีอันชาบัก อันเอติฟาก และอันฟาเตต่างก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะชาวบราซิลรายนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าอดีตซูเปอร์สตาร์จากลิเวอร์พูลรายนี้ต้องการที่จะย้ายออก ก็จากอันอาลีแบบถาวรมากกว่า และเป้าหมายของเฟอร์มิโนนั้น คือการย้ายกลับมาค้าแข้งในลีกยุโรปอีกครั้ง โดยมีพรีเมียร์ลีกเป็นจุดหมายปลายทางที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ามีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกเริ่มขยับความสนใจไปที่กองหน้าชาวบราซิลรายนี้หลายยอทีมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ฟูแล่ม ลีดยูไนเต็ดที่ต่างก็อยากได้ตัวเฟอร์มิโนไปร่วมทีม ด้วยกันทั้งนั้น โดยทางด้านของสโมสรเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมท้ายตารางพรีเมียร์ลีก ในเวลานี้ถือเป็นทีมแรกที่แสดงความสนใจในตัวของโรแบร์โต เฟอร์มิโนเป็นอย่างมาก ภายใต้การคุมทีมของคริสไวเดอร์ โดยผู้จัดการทีมรายนี้เชื่อมั่นว่าศักยภาพที่ล้นเหลือของเฟอร์มิโนนั้น จะสามารถช่วยให้ทีมดาวคู่นั้น รอดพ้นจากการตกชั้นในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่านอกจากพรีเมียร์ลีกแล้วนั้น การย้ายกลับไปจบอาชีพการค้าแข้งในลีกบราซิลบ้านเกิดนั้น อาจจะกำลังเป็นตัวเลือกที่เฟอร์มิโนมองเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ยังน้อยกว่าการย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง และสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่มีคำถามว่าจะมีโอกาสบ้างหรือไม่ที่โรแบร์โต เฟอร์มิโนจะ return กลับมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลอีกครั้งหรือ อะไม่ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องขอตอบตามตรงว่าเป็นเรื่องยากมาก จนแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะที่ผ่านมานั้นเจอเกนคล็อปก็ไม่เคยดึงตัวศิษย์เก่าที่ย้ายออกจากทีมไปแล้ว ให้ได้รับโอกาสกลับมาค้าแข้งกับลิเวอร์พูลอีกครั้งเลยแม้แต่คนเดียวนะครับลิเวอร์พูลแย่แล้วเรอัลมาดริดจ้องปาดหน้าคว้าตัวกอนซาโล อินาซิโลไปร่วมทัพสโมสรลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าดินการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโลที่ก่อนหน้านี้ใครๆต่างก็มองว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังเป็นเต็งจ๋าในดินนี้แต่สำหรับในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วหลังมีรายงานออกมาว่าทีมราชันชุดขาวว่าเรอัลมาดริดนั้นคือทีมล่าสุดที่กำลังแสดงความสนใจและอยากได้ตัวกอนซาโล อินาซิโลกองหลังดาวรุ่งจากสปอร์ติ้งลิสบอนรายนี้ไปร่วมทัพโดยทางเรอัลมาดริดมองว่ากอนซาโล อินาซิโลคือผู้เล่นที่เหมาะสมจะเป็นการเสริมทัพในระยะยาวและเข้ามาเป็นหนึ่งในทีมที่นักเตะอายุน้อยพรสวรรค์สูงที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้โดยรายงานนี้มาจากฟุตบอลเอสปาโญลสื่อในประเทศสเปนได้ออกมาตีข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรเรอัลมาดริดนั้นพร้อมแล้วที่จะเข้าร่วมการแข่งขันไล่ล่าตัวกอนซาโล อินาซิโลเป้าหมายของลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลนั้นคือทีมเต็งที่มีโอกาสได้ตัวกองหลังจากสปอร์ติ้งลิสบอน รายนี้เข้าสู่ทีมมากที่สุดแต่ทว่าการมาถึงของเรอัลมาดริดนั้นอาจจะทำให้ดินนี้ลิเวอร์พูลไม่มีความชัวร์อีกต่อไปแล้ว โดยทางเรอัลมาดริดนั้นมีความตั้งใจเป็นอย่างมากที่หวังจะปาดหน้าลิเวอร์พูลและคว้าตัวกอนซาโล อินาซิโลเข้าสู่ถิ่นซานติอาเบอร์นาบินให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และทางเรอัลมาดริดนั้นก็พร้อมที่จะทุ่มค่าตัวจำนวน หกสิบ ล้านยูโรหรือ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เทียบเท่าค่าฉีกสัญญาตามที่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนนั้นต้องการอีกด้วยโดยในตอนนี้กอนซาโล อินาซิโลกองหลังสปอร์ติ้งลิสบอน ในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในดินที่น่าตื่นเต้นมากที่สุด ในยุโรปในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นหลังจากกอที่ตัวของเขานั้นทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับทีมยักษ์ใหญ่ขององค์ลีกโปรตุเกสและพาสปอร์ติ้งลิสบอนยึดจ่าฝูงโปรตุเกสซูเปอร์ลีกอยู่ในเวลานี้แต่ถ้าหากว่ากอนซาโล อินาซิโลตัดสินใจย้ายออกจากสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ก็จะทำให้ตัวของเขานั้นพลาดโอกาสคว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสกับสปอร์ติ้งลิสบอนไปในทันทีซึ่งถือได้ ได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอยู่พอสมควรเลยทีเดียว โดยความสนใจที่จริงจังของเรอัลมาดริด ในเวลานี้มาจากการที่ดาวิด อาลาบ้ากองหลังตัวหลักของทีมนั้นมีอาการบาดเจ็บระยะยาวทำให้อินาซิโอนั้นถูกมองว่าเป็นตัวแทนในอุดมคติที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างมากแต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นคงจะไม่ยอมแพ้ในดินนี้ไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอนเพราะลิเวอร์พูลนั้นได้เฝ้าติดตามกอนซาโล อินาซิโอมาเป็นเวลานานแล้ว และก็ได้ส่งทีมงานแมวมองเข้าไปเช็คฟอร์มการเล่นของเขาอยู่เป็นระยะระยะดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าในช่วงตลาดหน้าหน วาวนี้อาจจะมีหลายสโมสรรุมแย่งตัวนักเตะรายนี้อยู่หลายทีมอย่างแน่นอน ดังนั้นก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วกอนซาโล อินาซิโอจะเลือกย้ายซบทีมไหนกันแน่ สื่อดังยืนยันลิเวอร์พูลส่งทีมงานแมวมองเข้าดูฟอร์มอันโตนิโอซินวาอย่างใกล้ชิด หลังเพิ่งใส่ชื่อเข้าไปอยู่ในลิสต์ที่ต้องการเสริมทัพอันโตนิโอซินวากองหลังชาวโปรตุเกสที่ตอนนี้ได้กลับมาตกเป็นเป้าหมายความสนใจอีกครั้งในการย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ หลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นได้รื้อฟื้นความสนใจในตัวของอันโตนิโอซินวาขึ้นมาอีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูล ก็เคยเกือบที่จะได้ตัวอันโตนิโอซินวาเข้าสู่ทีมมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็ถูกทาง เบนฟิก้าตอบปฏิเสธ เพราะไม่สามารถหานักเตะใหม่เข้ามาแทนที่ได้ทัน โดยตามรายงานล่าสุดจาก เก้าสิบ มิลระบุว่า ชื่อของอันโตนิโอซินวานั้นได้กลับเข้ามาอยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องการตัวอย่างมากเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ในตอนนี้กองหลังดาวรุ่งพรสวนสูงรายนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีกับเบนฟิก้าต้นสังกัด จนทำให้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมในยุโรป โดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยอันโตนิโอซินวาที่ตอนนี้เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นทีมชุดใหญ่ ที่เบนฟิก้าจะขาดไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แถมนักเตะรายนี้ก็กำลังได้รับการยองว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นกองหลังดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ร่วมหมอกับกอนซาโล อินาซิโอกองหลังอีกที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต่างก็อยากได้ตัวเข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าหากจะมองว่าลิเวอร์พูลกำลังเล็งเสริมทัพไปที่อันโตนิโอซินวานั้น ก็เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นดีลที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก โดยคาดการณ์กันว่าทางสโมสรเบนฟิก้านั้น ก็พร้อมแล้วที่จะปล่อยตัวอันโตนิโอซินวาออกจากทีม ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถึงอย่างนั้น ทางเบนฟิก้าก็ยืนยันว่าการที่อันโตนิโอซินวาจะย้ายทีมได้นั้นจำเป็นจะต้องจ่ายค่าตัวที่มีราคาเทียบเท่ากับค่าฉีกสัญญาที่จำนวน หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือ แปดสิบหก ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยแน่นอนว่าถ้าหากเป็นแบบนี้แล้ว หลักก็จะถือได้ว่าอันโตนิโอซินวาจะมีค่าตัวที่ถูกกว่ากอนซาโล อินาซิโอสูงถึง สอง เท่าตัวเลยทีเดียว ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าดีลการย้ายทีมระหว่างอันโตนิโอซินวากับลิเวอร์พูลนั้นไม่น่าที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะผู้เล่นรายนี้กำลังถูกโกงราคาที่แพงจนเกินไปและลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ต้องการที่จะเป็นเหยื่อกับการโกงราคาในครั้งนี้อีกด้วย นักข่าวดังยืนยันลิเวอร์พูลยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของมานูโคเน่อย่างใกล้ชิด และดีลนี้อาจเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวสโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ายังคงไม่ละทิ้งโอกาสในการเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แม้ว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเพิ่งจะคว้าตัวทั้งอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ โดมินิกโซบอสไล วาตารุเอนโด และไรอันกราเวนเบิร์ตเข้าสู่ทีมมาหมาดๆแต่ก็ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาผู้เล่นกองกลางตัวรับที่สมบูรณ์แบบมากกว่านี้ แม้ว่าในตอนนี้ทางด้านของวาตารุเอนโดนั้นกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ก็ต้องยอมรับว่ากองกลางทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้น่าจะค้าแข้งอยู่กับลิเวอร์พูลได้อีกไม่นานเพราะตอนนี้เจ้าตัวก็มีอายุมากกว่า สามสิบ ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตามรายงานล่าสุดจากรูดิเกเลที่สายข่าวชื่อดังชาวอิตาลีได้ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวล่าสุดโดยกล่าวว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังคงมีการติดต่อและพูดคุยอยู่กับทางด้านของเอเย่นส่วนตัวของมานูโคเน่มาโดยตลอดและก็ดูเหมือนว่าการย้ายทีมออกจากบอรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคของมานูโคเน่นั้นน่าจะเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้น เพราะท้ายแล้วไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นยังไงมานูโคเน่ ก็ต้องเลือกที่จะย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรที่ใหญ่กว่าและให้ค่าตอบแทนที่มากกว่ารวมถึงเรื่องการคว้าแชมป์กับสโมสรใหญ่นั้น ถือเป็นเป้าหมายที่นักฟุตบอลแทบทุกคนนั้นใฝ่ฝันว่าอยากจะย้ายไปร่วมสโมสรใหญ่ของยุโรปในสักวันหนึ่งใช่จากข่าวที่ผมได้ยินมานั้นดูเหมือนว่า เป เอส เช ได้เพิ่มชื่อของมานูโคเน่เข้าไปในลิสต์รายชื่อกองกลางที่พวกเขาอยากได้ตัวมาเสริมทัพหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของโคเน่กับกลัดบัคนั้นก็กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก และในตอนนี้ก็มีทั้งลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ต่างก็กำลังเฝ้าติดตามดินการย้ายทีมของมานูโคเน่อย่างใกล้ชิดแน่นอนว่าหลายๆคนอาจมองว่ามานูโคเน่นั้นยังไม่ใช่ผู้เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรับที่แข็งแกร่งแต่ในความเป็นจริงแล้วนักเตะรายนี้เหมาะสมกับโปรไฟล์ของนักเตะประเภทที่จะสมบูรณ์แบบ เป็นอย่างมากแต่สำหรับในตอนนี้ดูเหมือนว่าทางบอรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคก็พร้อมปล่อยตัวมานูโคเน่ออกจากทีม ด้วยเช่นเดียวกันเพราะทางสโมสรนั้นกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักแต่ถึงอย่างนั้นนอหลายฝ่ายมองว่าลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะได้ตัวมานูโคเน่มาร่วมทัพแต่ทางลิเวอร์พูลนั้นจะต้องแสดงความสนใจที่ชัดเจนว่ามานูโคเน่อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่คาดไม่ถึงของลิเวอร์พูลก็มีความเป็นไปได้นั่นก็เพราะว่าตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้น ก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกับเอเย่นของนักเตะรายนี้อยู่เป็นระยะระยะดังนั้น ผลแฟนบอลลิเวอร์พูลคงต้องลุ้นหนักแล้วว่าทีมหงแดงของพวกเรานั้นจะสามารถคว้าตัวมานูโคเน่เข้าสู่ทีมได้ตามที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาหรือไม่ลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวปิเอโรฮินคาปีแน่นอนแล้ว หลังตัวนักเตะถูกบล็อกไม่ให้ย้ายทีมสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงคราวที่จะต้องตัดชื่อทางด้านของปิเอโรฮินคาปีกองหลังดาวรุ่งจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนออกจากบัญชีรายชื่อเป้าหมายที่ต้องการเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ออกไปเป็นที่แน่นอนแล้วหนึ่งรายชื่อหลังมีรายงานว่าสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนนั้นจะไม่มีทางยอมปล่อยตัวปิเอโรฮินคาปีออกจากทีม โดยเด็ดขาด ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เพราะถือเป็นผู้เล่นแห่งอนาคตของสโมสรแห่งนี้แม้ว่าใน ช่วงที่ผ่านมานั้นกองหลังรายนี้ก็แทบจะไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเลยก็ตามที โดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลได้ทำการใส่รายชื่อของปิเอโรฮินคาปีเข้าไปอยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะที่อยากได้ตัวเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้รวมกับกอนซาโล อินาซิโอและลูคัส เบนราโดนั่นก็เพราะว่าอาการบาดเจ็บหนักของทั้งโจเอล มาตีฟและคอสตาส ซิมิคาร์นั้น ทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเสริมทัพผู้เล่นรายกองหลังใหม่เข้าสู่ทีมแบบเร่งด่วนก่อนที่ทีมจะเกิดวิกฤตกองหลังได้รับบาดเจ็บล้นทีมอีกครั้งเหมือนกับช่วงเมื่อหลายปีก่อนโดยตามรายงานล่าสุดจากคิกสื่อชื่อดังในประเทศเยอรมันได้ออกมาให้ข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของชาบี อลอนโซอดีตกองกลางลิเวอร์พูล ซึ่งปัจจุบันรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นได้ทำการสกัดกั้นแผนการย้ายทีมของลิเวอร์พูลที่หวังจะเซ็นสัญญากับปิเอโรฮินคาปีกองหลังดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของทีมเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยทางสื่อรายนี้ยืนยันว่าชาบี อลอนโซนั้นได้แจ้งเรื่องนี้กับฝ่ายบริหารของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่ว่าจะมีข้อเสนอจากสโมสรไหนและมีมูลค่าเท่าไหร่ก็ตามที่ทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นก็ห้ามปล่อยตัวปิเอโรฮินคาปีออกจากทีมไปโดยเด็ดขาดเพราะถือได้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีความ สำคัญกับสโมสรแห่งนี้เป็นอย่างมากแม้ว่าในตอนนี้ปิเอโรฮินคาปีจะไม่ค่อยได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามเท่าไหร่นักในช่วงที่ผ่านมาแต่เหตุผลหลักนั้นก็คือทางชาบี อลอนโซต้องการยึดผู้เล่นตัวหลักของทีมเอาไว้ก่อนในการส่งลงสนามเพราะทีมกำลังทำผลงานได้ดี ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนั้นจึงไม่ใช่ทางที่ถูกต้องของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในเวลานี้ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยถ้าหากว่าปิเอโรฮินคาปีจะยังไม่ได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามในเวลานี้ทั้งทั้งที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วปิเอโรฮินคาปีนั้นได้รับโอกาสถูกส่งลงสนามอย่างต่อเนื่องแน่นอนว่าสำหรับลิเวอร์พูลนั้นคงจะต้องหันไปมองหาการเสริมทัพผู้เล่นกองหลังรายใหม่ ที่ไม่ใช่ปิเอโรฮินคาปีเข้าสู่ทีมและเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลในเวลานี้น่าจะเหลือเพียงแค่กอนซาโล อินาซิโดเพียงอคนเดียวเท่านั้นเพราะเป้าหมายอีกคนอย่างลูคัส เบนราโดนั้นก็ตัดสินใจเซ็นสัญญากับสโมสร พี เอส จี ทีมดังในลีกเอิงฝรั่งเศสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเชื่อได้ว่านักเตะในลิสต์รายชื่อของลิเวอร์พูลจะเหลือเพียงแค่กอนซาโล อินาซิโอเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่ถ้าลิเวอร์พูลพลาดคว้าตัวผู้เล่นรายนี้เข้าสู่ทีมแล้วและก็เชื่อได้ว่าช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่น่าจะคว้ากองหลังคนใหม่เข้าสู่ทีมได้อีกต่อไปแล้วเพราะหมดแล้วลิสต์รายชื่อนักเตะที่ต้องการนั่นเอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ